สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา พ่อตู่แม่ส้น โอ้ย ทุกข์ยากปากหมอง กินกะบ่ได้ นอนกะบ่หลับ ไอกะบ่ดัง <laughs> ย่างมาเทื่อใดกะมาเบิ่งแต่เครื่องดนตรี ย่างมาเทื่อใดกะมาเบิ่งแต่เครื่องดนตรี สิมาปัดฝุ่นกะจักสิปัดฝุ่นหยังกะดักกะด้อ ปัดเทื่อใดกะบ่ได้ออกการออกงานจักเทื่อ เบิ่งเอาโลด ถิ่มไว้อยู่นี่ล่ะ ตั้งหลายปีละ 2 ปี 3 ปีละ บ่ได้ร้องได้ลำนำเพิ่นจักเทื่อ จักมันสิเปิดติดบ่บุนี่ แนวหาอยู่หากินก็ได้ โควิดก็แฮ่งระบาด ออกไปไสก็บ่ได้ นักร้องหมอลำก็ปิดปากมิดอิ่มซิม โอ้ย จะมันคักหลาย แกบคักปานหยังเอาโลด <laughs> โอ้ย สถานการณ์เป็นแบบนี้เป็นไดน้อพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ตั้งการ์ดสูงๆ รักษาสุขภาพแหน่ บ่ว่าสิเป็นทางออกบ้านออกเฮือนก็ใส่หน้ากาก พกแมส ใส่แมส แล้วก็ล้างมือดูๆ หลีกเลี่ยงในที่ชุมชนกันแล้วกัน เบิ่งดูนี่ โอ้ย จักสิได้อยู่ได้กินจั่งใด อ่ะ พู้นละครับ โอกาสดีฟ้าใหม่ คันเขาเจ้าเปิดให้ร้องให้ลำก็จั่งสิมาว่ากันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งซื่อๆ ดอก ว่าเจ้าของสิได้กลับคืนมาเล่นมันอีกบ่ ลืมแล้วล่ะนี่ก็ได้ <laughs> โอ้ย จักแม่นแนวใด อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับ